สวัสดีค่ะ ปุ้ยนะคะ วันนี้ก็กลับมาที่ฟิออร่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยนะคะก็จะมาเติมฟิลเลอร์ปากนั่นเอง เพราะว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ ที่เติมไปผลลัพธ์ที่ได้คือชอบมากๆนะคะ เพราะทำให้เรารู้สึกยิ้มแล้วแบบว่ายิ้มสวยขึ้น แล้วก็หน้าดูเด็กขึ้น ปากไม่ตกร่อง แล้วก็ทาลิปได้สวย ผลลัพธ์ที่นี่บอกได้เลยว่าชอบมากๆ วันนี้ก็เลยกลับมาเติมอยู่ที่ FioraClinic นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้คุณหมอจะออกแบบฟิลเลอร์ปากให้ปุ้ยแบบไหนกัน เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณปุ้ยจะมาฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะสำหรับฟิลเลอร์ปากเองนะคะ ที่นิยมอยู่ตอนนี้ก็จะมีการฉีดอยู่ สาม แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะจะเป็นแบบ Classy นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีปากบางๆ แล้วก็มีร่องลึกค่ะ แบบที่สองนะคะ Sexy KYSSE เป็นปากอิ่มฟูแบบสายฝอค่ะ แบบที่สามนะคะคือทรง Cherry KYSSE ก็จะเป็นปากแบบอวบอิ่ม ซึ่งทรงด้านบนจะเป็นทรงกระจับค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นลูกเชอร์รี่สองลูกนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับคุณปุ้ยในการฉีดวันนี้ค่ะ
หมอตาลนะคะมีความเชี่ยวชาญในการเติมฟิลเลอร์ปากนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็เทคนิคดีแล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ และตัวคลินิกเองนะคะ ก็มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในสามของประเทศเลยนะคะ ได้ยินแบบนี้ก็มั่นใจแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังทำฟิลเลอร์ปากปุ้ยจะเป็นยังไงตามไปดูเลยค่ะ
สำหรับใครที่อยากได้ปากทรง Cherry KYSSE แบบคุณปุ้ย หรือมีทรงปากในใจว่าเหมาะกับตัวเองหรือเปล่าอยากมาปรึกษาหมอก็เชิญที่ FioraClinic ได้เลยนะคะ หมอยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ